ทีนี้ไปดูสวนดุสิตโพลกันบ้างสวนดุสิตโพลเนี่ยจะเป็นเรื่องดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนกุมภาพันธ์นะฮะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าจริงๆแล้วทิศทางก็คล้ายๆนิด้าโพลนะฮะเพราะว่า ในดัชนีการเมืองไทยกุมภาพันธ์เนี่ยภาพรวมเขาจะคิดเต็ม10คะแนนปรากฏว่าเอานี้ภาพรวมก่อนนะฮะภาพรวมออกมาเป็น
ค่ะ
5.02 คะแนน50 จุด เท่าไหร่เนี่ย มกราคมได้ 50.6 ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คือลดลงนะ 5.06
อ๋อมกราคมได้ 5.06
5.06 เหลือ
อ่า
5.02 ก็คือลดลง แต่ทีนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นฝ่ายค้านกับฝ่าย
0.4 อ่ะ
รัฐบาลนะครับภาพรวมผลงานฝ่ายค้านเดือนมกราคมเนี่ย 5.23 คะแนนกุมภาพันธ์ 5.42 คะแนนอันนี้เพิ่มขึ้นเห็นไหม
ค่ะ
ฝ่ายค้านเพิ่มขึ้น ส่วนผลงานเฉพาะตัวเลยตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยมกราคม 5.31 คะแนนกุมภาพันธ์ 5.29 คะแนนอันนี้ลดลง
อืม
สวนทางกันเลยฝ่ายค้านเพิ่มขึ้นอันนี้นายกลดลงนะครับส่วนตัวชี้วัดที่ได้คะแนนสูงสุด
ค่ะ
คือผลงานของฝ่ายค้านเฉลี่ยที่ 5.42 คะแนนส่วนตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำสุดคือการแก้ปัญหายาเสพติดและผู้มีอิทธิพลฮะเฉลี่ย 4.59 คะแนน ทีนี้มาดูตัวบุคคลบ้าง
ค่ะ
นักการเมืองฝั่งรัฐบาลที่มีบทบาทโดดเด่นประจำเดือน คือนางสาวแพทองธารชินวัตรอันนี้สูงสุดฝั่งรัฐบาลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
46.08% แล้วรองลงมาซ้ายมือคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ 30%
เออเหมือนคุณอนุทินจะตีขึ้นมาใกล้ๆแล้วนะคะตอนนี้
โอ้แต่ก็เด่นต้องยอมรับว่าเด่นจริงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ตลอด
แล้วก็ชื่อที่เราไม่ค่อยได้ยินก็คือคุณซาบิดา
มาที่3นะคุณสบิดาไทยเศรษฐ์มาที่ 3 23% นะครับทีนี้ไปดูฝั่งฝ่ายค้านบ้างนะฮะ3คนของฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยสูงสุดก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะฮะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ก็มาที่3 เลยนะ ค่ะ
48% แล้วก็ตามมาด้วยคุณรังสิมันต์โรมเห็นไหมคุณรังสิมันต์โรม
อ่า
31.5% นี่ก็บี้เรื่อง call center ต่อเนื่องนะครับกรรมาธิการความมั่นคงและขวามือที่เพิ่งมา
อ่า ค่ะ
เนี่ยฮะมาอันดับ3เลยมาตีเรื่องประกันสังคมหนักๆเนี่ยคุณไอซ์รักชนกศรีนอก
อืม คือทางฝั่งฝ่ายค้านนี่เราเห็นเลยนะว่าชื่อที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยในโพลเนี่ยขึ้นมาตามเรื่องของการที่เขาเกาะติดนะ
20% ครับ
ก่อนหน้านี้ จะเป็นคุณเท้งหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็ตามมาด้วยคุณหมายสิริกัญญานะโดยตลอดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอคุณรังสิมันมาโจมตีเรื่องของ
ครับ ใช่
call center คุณไอรัชนกมาเรื่องของประกันสังคมอ้าวก็ตีคู่กันขึ้นมา
ก็ตีขึ้นมาโดยเฉพาะคุณโรมนี่เห็นให้สัมภาษณ์ทุกวันเลยว่าได้นะครับส่วนผลงานฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ที่ประชาชนชื่นชอบนะครับมีเรื่องอะไรบ้างไปดูฮะ หนึ่งแน่นอนครับตัดไฟตัดเน็ตแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มาสูงสุดเลยนะครับที่ทำให้ประชาชนพึงพอใจ
ค่ะ
43.6% ตามมาด้วยแจกเงินหมื่นแล้วก็ตามมาด้วยกระตุ้นเศรษฐกิจปี 68 นะครับส่วนผลงานฝ่ายค้านที่ประชาชนบอกว่าชื่นชอบผลงานอันดับแรกก็เหมือนกันจี้ให้รัฐบาลตัดไฟนะฮะก็สอดคล้องกันนะครับผลงานฝ่ายค้านก็จี้ให้รัฐบาลตัดรัฐบาลก็ตัดไปที่เรียบร้อยแล้วรองลงมาก็คือชำแหละงบประกันสังคมที่มาอันดับ2เลยนะจากคุณไอซ์รักชนกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
32% และอันดับ3คือยื่นแก้รัฐธรรมนูญ 11.9% นะครับซึ่งทางประธานสวนดุสิตโพลคุณพรพันธ์บัวทองเนี่ยบอกว่าผลดัชนีการเมืองเดือนกุมภาพันธ์ที่น่าสนใจคือผลงานฝ่ายค้านคะแนนเพิ่มสูงขึ้นจากการตรวจสอบรัฐบาลต่อเนื่องส่วนคะแนนที่เกี่ยวกับผลงานรัฐบาลก็ดีไม่ว่าจะเป็นผลงานตัวนายกเองหรือผลงานทั้งรัฐบาลเนี่ยการทำตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้การแก้ปัญหาต่างๆกลับมีคะแนนลดลงแม้ว่าประชาชนจะพอใจผลงานเรื่องปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแจกเงินหมื่นก็ตามแต่ก็ไม่เพียงพอจะพยุงคะแนนขึ้นได้นะครับดังนั้นรัฐบาลจึงควรเร่งสร้างผลงานและก็สื่อสารให้มากขึ้นทั้งในและนอกสภาเพื่อสร้างการรับรู้และความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการบริหารประเทศนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับความเห็นนักวิชาการจากทางด้านดร.งามประวันเอสมนึกอาจารย์ประจำหลักสูตรนิติศาสตร์โรงเรียนกฎหมายและการเมืองจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับบอกว่าหากพิจารณาภาพรวมดัชนีการเมืองไทยเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่มีคะแนนลดลงเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของประชาชนต่อการบริหารประเทศของรัฐบาลครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจและความโปร่งใสที่ยังคงเป็นข้อห่วงใยหลักของประชาชนการแก้ปัญหาค่าครองชีพราคาสินค้าเรื่องการว่างงานปัญหาคอร์รัปชันผลงานก็อาจยังไม่เข้าเป้าในสายตาประชาชนส่วนนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลโดยเฉพาะการแจกเงินหมื่นก็ยังคงถูกจับตาจากสังคมเช่นเดียวกันส่วนทางฝั่งฝ่ายค้านที่คะแนนนิยมดูเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ท่านก็บอกก็สะท้อนถึงบทบาทที่แข็งแกร่งมากขึ้นในการตรวจสอบรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องการผลักดันให้มีการตัดไฟนะครับและการชำแหละงบประมาณประกันสังคมซึ่งทั้งนี้ผลงานการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งจากฝั่งรัฐบาลและการจี้โดยฝ่ายค้านอันนี้สุดยอดก็คือเป็นผลงานที่ประชาชนเขาชื่นชมทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
ก็ทั้งฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็ตัดไปแล้ว
อืม
แล้วฝ่ายค้านเขาก็จี้อย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้น
ฝ่ายค้านจี้ฝ่ายรัฐบาลก็ทำนโยบายนะคะ
ครับ